เวลาถ่ายรูปจะเห็นได้ว่าหน้าของแนนมีมิติมากขึ้น มั่นใจที่สุดเลยค่ะ แบบมุมไหนก็รอด สวัสดีค่ะแนนนะคะ วันนี้แนนมา Check in อยู่ที่คาเฟ่แถวศรีนครินทร์ค่ะ แล้วก็มา follow up จมูกด้วยค่ะ ตอนนี้แนนก็ทำมาครบ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ แนนทำกับทาง APS Clinic กับหมอเอ๋ภัทรวิราค่ะ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาของแนนนะคะ ก็จะมีอาการบวมช้ำใน 2-3 วันแรกค่ะ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆยุบลงค่ะ อันนี้ก็เป็นจมูกหลังจากทำครบ 14 วันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าอาการบวมช้ำเริ่มน้อยลง เริ่มรัดแกนมากขึ้นนะคะ คือตอนแรกหนูจะมีปัญหาที่ว่าจมูกหนูสั้น คุณหมอก็จะให้จมูกหนูยาวขึ้นหน่อยนึงค่ะ ด้านหน้าก็จะมีตรงสันนะคะ ก็จะเริ่มมีมิติมากขึ้นเวลาถ่ายรูปจากตอนแรกที่เหมือนคนไม่มีดั้งเลยค่ะ ก็เวลาถ่ายรูปจะเห็นได้ว่าหน้าของแนนมีมิติมากขึ้น
มั่นใจไหมเอ่ย
มั่นใจที่สุดเลยค่ะ แบบมุมไหนก็รอด
มีคนทักเยอะไหม
ก็จะมีคนแต่ DM IG มาว่า อุ๊ยทำจมูกที่ไหนทรงสวยมากค่ะ
แล้วเราตอบไปว่า
ทำกับที่ APS Clinic กับหมอเอ๋ภัทรวิราค่ะ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะทำศัลยกรรมนะคะ ก็ลองมาปรึกษาที่ APS Clinic กับหมอเอ๋ภัทรวิราค่ะ คุณหมอใจดีให้คำปรึกษาดี แล้วก็ทรงสวยแน่นอนค่ะ The Beauty We Can Craft สรรสร้างความงามตามนิยามของคุณ